มีน้องๆถามมาพอดีวันนี้ผ่านมาบ้านอาจารย์ลิ้มอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมจะอธิบายแท็กติกหรือว่าแบบรูปแบบเกมการเล่นแล้วก็จุด control บางบางลูกที่น้องๆไม่เข้าใจจะอธิบายให้ฟัง วันนี้ผมตั้งลูกตรงๆโดยใช้ cue line วัดสัดส่วน cue line ของอาจารย์ลิ้มเดียวคิดขึ้นมาวัดสัดส่วน พอเราได้สัดส่วนแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยเรารู้แล้วนี่คือเหลี่ยมสามส่วนสี่นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ น้องๆจะเห็นแดงที่ผมวางไว้ทั้งหมดหกแดงนั่น ขาวถ้าอยู่จุดเห็นไหมครับหกแดงตรงนู้น เหลี่ยมสามส่วนสี่ของลูกนี้ก็คือลูกขาวนี้ตบน้ำเงิน สามารถกินแดงหกลูกนั้นได้ ในตำแหน่งเดียวกันสามส่วนสี่ คราวนี้ก็จะอธิบายจุด control ให้ฟังว่าต้องทำยังไง สามส่วนสี่กินแดงหกลูกที่ว่านี้ให้ได้ ในตำแหน่งสามส่วนสี่กินหกแดงนั่นพอน้องๆเข้าใจว่าตำแหน่งสามส่วนสี่กินหกแดงนี้ได้ยังไงต่อไปน้องๆก็จะไปพัฒนาด้วยการมองแล้วก็จะได้เข้าใจว่าถ้าลูกอยู่เงี้ยต้องแทงจุดไหนเพื่อคุมลูกขาวไปหาลูกเป้า ไม่เกินฟุตครึ่งจะได้แทงได้แม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็วิธีการแทงให้ดู วันนี้จะ ตั้งนี้ให้ดูก่อนสามส่วนสี่ที่ไปได้ทั้งโต๊ะที่อาจารย์ตุ้มสอน เหลี่ยมสามส่วนสี่ที่ไปได้ทั้งโต๊ะ เขาจะส่วนมากเขาจะตั้งสามส่วนสี่เพื่อคุมขาวไปได้ทั้งโต๊ะไม่ว่าจะตรงไหน โอเคนะเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟัง โอเคครับ คราวนี้ก็สอนต่อนะครับบ้านอาจารย์ลิ้ม เวลาน้องๆไม่มี cue line ตัวนี้น้องๆอยากจะรู้ว่าตัวนี้วัดยังไง ก็ใช้ตัวสามเหลี่ยมตามโต๊ะทั่วไปก็ได้ที่เป็นไม้หรือเป็นพลาสติก เข้าไปประชิดน้ำเงิน เข้าไปประชิดน้ำเงินให้เป็นเส้นให้เป็นลูกตรงสามเหลี่ยมอันนี้เป็นพีระมิดเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยม หกสิบองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกขาวที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมตรงฝั่งฝั่งก็เป็นเหลี่ยม สามสิบ สามสิบองศาก็คือเงี้ยเหลี่ยมครึ่งใบ นี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ ถ้าขาวอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยมครึ่งใบตามเส้นนี้เลยถ้าน้องๆไม่มีคิวไลน์วัด วัดด้วยตาก็ได้วัดด้วยอย่างนี้ก็ได้สามเหลี่ยม นี่คือเหลี่ยมสาม สามสิบองศาของครึ่งหนึ่ง ก็คือครึ่งใบ ถ้าแบ่งครึ่งก็คือสิบห้าองศาก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ ของจุดน้ำเงิน สองฝั่งทั้งด้านซ้ายด้านขวา เหลี่ยมครึ่งใบก็คือนี่ จากแนวเส้นนี้ถ้ามีสามเหลี่ยมนะก็วัดจากนี้ก็ได้ ก็คือเหลี่ยมครึ่งใบ เหลี่ยมครึ่งใบ แบ่งครึ่งของจุดขาวก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ ลองซ้อมดู จุดสามส่วนสี่ จุด A ออกยังไงจุด T ออกไงจุด A ออกไงจุด C center ออกยังไงจุด B ออกยังไงจุด บี บี ออกยังไงจุดหกนาฬิกาออกยังไงพักแขนคงที่ตั้งระยะช่วยด้วยต้องการคุมน้ำหนัก อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ต้องซ้อม สามส่วนสี่กินแดงหกลูกนี้ได้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ากินยังไง แล้วน้องๆก็ไปซ้อมดูครึ่งใบ มุมออกเป็นยังไงต้องจำไว้ให้ได้ จะได้รู้วิธีการตั้งก็แค่นี้เอง เอาฉากสามเหลี่ยมมาตั้งหรือมุมหรือจะเป็นฉากสามสิบองศาก็ได้สองฝั่งที่แบบฝึกหัดนักเรียนแต่ถ้ามีตัวนี้หกสิบองศา วางไว้เลย สองฝั่งนี่คือเหลี่ยมครึ่งใบ มุมละสามสิบครึ่งหนึ่งของสามสิบคือสิบห้าองศาก็คือเหลี่ยมครึ่งลูก เหลี่ยมสามส่วนสี่ขอโทษเหลี่ยมสามส่วนสี่คือสิบห้าองศาสามสิบองศาคือเหลี่ยมครึ่งใบโดยประมาณแค่นั้นเอง แต่แล้วเราก็ตั้งเอาเหรียญกับชิดไว้ก็ได้แล้วเราก็ลองซ้อมดู จุด A วิ่งไงจุด T วิ่งไง C วิ่งยังไง B วิ่งไง บี บี วิ่งไงทั้งสองทั้งเหลี่ยมสามส่วนสี่และเหลี่ยมครึ่งใบ น้องๆจะได้เข้าใจวิธีการจะได้ฝึกคุมน้ำหนักไปด้วย เดี๋ยวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเยอะหน่อย จะได้เข้าใจกันเพราะว่า เริ่มจะลาละ โอเคนะครับขอบคุณครับ คราวนี้จากจุดน้ำเงิน น้องๆก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะอธิบายสามส่วนสี่ให้ฟัง พอซ้อมน้ำเงินได้แล้วครึ่งใบสามส่วนสี่ได้ทั่วโต๊ะแล้วคราวนี้ก็มาตั้งชมพูเหมือนกัน ตั้งให้ชมพูเป็นเส้นตรงเหมือนกัน เหมือนกันเลยตั้งชมพูให้เป็นเส้นตรง ขาวสองฝั่งนี้ก็คือ เหลี่ยมครึ่งใบของจุดชมพูทั้งด้านซ้ายด้านขวา นี่คือเหลี่ยมตรงของจุดชมพู เพราะฉะนั้นเนี่ย พอน้องๆรู้อย่างนี้ก็เลยก็เหมือนจุดน้ำเงินขยับมาตรงที่จุดชมพูซ้อมจุดชมพูเสร็จปุ๊บก็ซ้อมจุดดำ ถ้าขาวอยู่ตรงนั้นถ้าขาวอยู่ตำแหน่งนี้ คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ของจุดชมพู ถ้าขาวอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ของจุดชมพู แทงไปขาวออกด้านซ้ายแค่นี้เองจะได้เข้าใจว่า ถ้าเราจำเหลี่ยมนี้ได้อะมันเหมือนกับเราขับรถอะเราจำเส้นทางที่เราขับบ่อยๆได้ เวลาเราเจอเหลี่ยมเนี้ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมอะไร คราวนี้ก็อยู่ที่เราจะฝึกว่าเราจะแทงจุดไหน control ยังไงพับน้ำหนักตั้งน้ำหนักเท่าไหร่ น้องๆจะได้ ต่อยอดไปเรื่อยๆจากรูปพวกนี้ ถามว่าผมต้องฝึกไหมผมก็ฝึกเหมือนกันเพียงแต่ว่าผมคิดว่าเออควรจะฝึก แล้วก็ฝึกจุดด้วยออกจุดนี้เท่าไหร่ตั้งน้ำหนักยังไงไปกินลองแทงครึ่งใบเด้งชิ่งไปกินจนเหลืองหมดโต๊ะ สมมติเราตบแดงลูกท้ายไปแล้วหรือลองเป็นสามส่วนสี่ลองลองแทงดู สกรูฉีกออกมาเฉียดน้ำเงินไปกินเหลืองเพื่อหมดโต๊ะ พอเราได้ปุ๊บ ครึ่งใบสามส่วนสี่ทั้งด้านซ้ายด้านขวาลองซ้อมดู ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มาก มันจะทำให้เราอ่านเหลี่ยมได้ดีขึ้น ดีกว่าเราไปเดาเอาเอง จุดน้ำเงินชมพูดำใช้ตัวนี้ตัวเดียว ตั้ง ทุกอย่างเหมือนเดิม ตั้งซ้ายขวา จุดช็อคก็ได้ เหลืองเขียวได้หมด ซ้อมช็อตช็อตนี้ให้ได้เลย ถึงเวลานั้นเราจะคุมเกมได้ดี control ขาวได้ดีขึ้น โอเคนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณบ้าอาจารย์ลิ้มมาก ที่อุตส่าห์อนุญาตให้มาทำคลิปเรื่อยๆ เพื่อน้องๆจะได้มีประโยชน์เวลาเล่นสนุกเกอร์ โอเค ขอบคุณครับ โอเค วันนี้ผมจะให้อาจารย์ลิ้มชี้ให้ดู เวลาที่ผมถ่ายให้เห็น อ่ะอาจารย์ขาวตบชมพูเหลี่ยมตรง น้องๆก็เข้าใจแล้ว อ่ะ คราวนี้อีกแบ่งครึ่งมาก็คือขาวตบชมพู แดงตบชมพูเหลี่ยมสามส่วนสี่ด้านซ้ายด้านขวา อ่ะ ด้านซ้าย ด้านขวา อ่ะแล้วด้านซ้าย โอเค น้องๆจะได้เข้าใจ ครึ่งใบด้านซ้ายด้านขวา นี่คือครึ่งใบด้านซ้าย แล้วก็อีกครึ่งใบด้านขวา โอเคนะครับ น้องๆจะได้เข้าใจ โอเค ขอบคุณมากครับ อ่ะคราวนี้ผมจะอธิบายจุด control ให้น้องฟังว่า ขาวสามส่วนสี่กินหกแดงลูกนี้ยังไง น้องๆจะได้เข้าใจ นี่ผมว่าออกลูก ตัววัดเอาออกแล้วอ่ะ ขาวสองฝั่งนี่คือตัวตบน้ำเงินจุดสามส่วนสี่นี่คือเหลี่ยมตรง โอเคนะครับ สิ่งแรกเลย พอเรารู้ว่าเหลี่ยมสามส่วนสี่เราเข้าใจเหลี่ยมสามส่วนสี่แล้ว ถ้าผมแทง น้ำเงินลงหลุมกลางต้องการกินแดงข้างชิ่งสองลูกนี้ ผมจะแทงประมาณจุด C คราวนี้ผมก็จะบอกน้องๆอีกทีว่าอยู่ที่การพับแขนด้วย บางคนพับแขนเร็วแขนช้า จุดมันประมาณจุด C ไม่ใช่ว่าจุด C แล้วมันจะต้องออกมาชนช็อคเพื่อกินแดงสองลูกนี้ น้องๆก็ต้องซ้อมดูว่าน้องๆแทงจุดอะไร โดยประมาณเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะแทงประมาณจุด C น้องๆอ่ะก็บางคนอาจจะพับแขนเร็วพับแขนช้า ขามันจะวิ่งฉีกเป็นเส้นตรงออกไป เพื่อไปตั้งน้ำหนักด้วยเพื่อไปกินแดงสองลูกข้างชิ่ง โอเคนะ นี่คือช็อตที่หนึ่งที่น้องจะต้องฝึก ตบสามส่วนสี่จุดน้ำเงินจุด C หรือ B เงี้ยเพื่อวิ่งเป็นฉากเส้นตรงไปหาช็อค เข้ามุมเพื่อกินแดงสองลูกนี้ ช็อตที่หนึ่ง นี่ช็อตที่หนึ่งคราวนี้ช็อตที่สอง ขาวสามส่วนสี่ตบน้ำเงิน เวลาเราแทง follow ขาว ผมเคยอธิบายไปแล้วไปสองเท่าครึ่ง นี่คือน้ำเงินหนึ่ง สองเท่าสองเท่าครึ่ง ขาวจะไปจบที่ตรงนี้เพื่อตบแดงข้างชิ่ง แทงน้ำเงินสามส่วนสี่เหลี่ยมจุดทีขาวจะไปจบที่ก่อนถึงเส้นเมือง เพื่อตบเพื่อตบแดงลูกนั้น โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราแทง เราไม่จบที่ตรงนี้ เราอาจจะแทง ไม่ต้องถึงน้ำเงินแทงต่ำแทงเป็นจุด A ก็ได้ เพื่อขาวไม่เข้านี้ขาวจะมาทางนี้เพื่อตบแดงลูกนี้ก็ได้เราก็ต้องฝึกซ้อมดู น้องๆจะได้เข้าใจ ตบ A ตบ T เพื่อไปติดชิ่ง เพื่อกินแดงลูกนี้ ต่ำกว่า A เพื่อเบี่ยงมาทางนี้เพื่อตบแดงลูกนี้ฝั่งนี้ก็ได้ สองฝั่งเหมือนกันวิธีการเดียวกัน โอเคนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง ลูกนี้ ถ้าเราไม่ตบฝั่งนี้เราจะตบ A แบบนั้นไม่ได้เราก็แทงหกนาฬิกาดิสกู ขาวจะไปสองเท่านี่คือหนึ่งเท่า สองเท่า ขาวจะชนน้ำเงินแล้วถอยหลังมานี่ เด้งชิ่งมากินแดงเม็ดนี้ ที่หลุมหนุน น้องๆจะได้เข้าใจวิธีการใช้จุดตะกูผมอธิบายแล้วไปสองเท่า จากช่องนี้หนึ่งช่องสองช่องสองเท่าก็คือประมาณนี้ เมื่อตบน้ำเงินแล้วขาวจะเด้งมานี้ เพื่อกินแดงลูกนี้ฝั่งโน้นน้องๆจะได้เข้าใจ ก็คือหกแดงลูกนี้สามารถกินได้เลยเหลี่ยมสามส่วนสี่ โอเคนะครับอธิบายให้ฟังให้จบเลย C หรือ B เพื่อฉีกเป็นเส้นตรง กินแดงสองชิ่ง T เพื่อติดชิ่งไปตบแดงฝั่งโน้น A เพื่อเบี่ยงมาทางนี้เพื่อกินแดงฝั่งนี้ ลูกนี้ หกนาฬิกา ถอยหลังสองเท่าเพื่อเด้งชิ่ง มากินแดงเม็ดนี้ น้องๆก็ต้องซ้อมดู หกแดงนี่คือการบ้านที่น้องๆจะต้องทำพอทำได้ปุ๊บเวลาเจอเหลี่ยมสามส่วนสี่น้องๆจะได้เข้าใจว่าคุมขาวยังไง ตั้งน้ำหนักด้วยลองซ้อมดูลูกนี้มีประโยชน์มาก แล้วพอได้แล้วก็ซ้อมชมพูเหมือนเมื่อกี้ที่ผมตั้ง แล้วก็จุดดำเหลืองเขียวช็อกได้หมดซ้อมช็อปสามส่วนสี่ให้ได้พอได้แล้วค่อยซ้อมครึ่งใบ ว่าครึ่งใบออกไงครึ่งใบจะบังคับขาวยากมาก เพราะมันเหลี่ยมมันบางมันจะไปเท่า ไปมุมสามสิบองศามันจะไปประมาณสามสิบสามองศาน้องๆก็ลองลองเทสดู ลองฝึกสามส่วนสี่ให้ได้ก่อน จะได้เข้าใจคุมขาวตั้งน้ำหนักจุด control โอเคครับ ขอบคุณมาก โอเค ผมจะแทง สามส่วนสี่จุด C หรือ B เพื่อเป็นฉากวิ่งมากินแดงสองลูกนี้ กินแดงสองลูกนั้น เป็นฉาก โอเคครับ ผมจะแทง จุด T เพื่อกินแดงข้างชิ่งลูกนู้น สามส่วนสี่ ยกสะพานมือขึ้น กินแดงข้างชิ่ง โอเค A หรือต่ำกว่า A นิดนึงเพื่อกินแดงลูกนี้ที่ฝั่งตรงข้าม โอเคนะครับ แดงดิสกูถอยหลัง เพื่อมากินแดงลูกนี้ เด้งชิ่ง ฝั่งตรงข้าม โอเคนะครับ โอเคผมจะแทงน้ำเงินจุด บี บี เพื่อเบี่ยงมากินแดง ข้างชิ่งลูกนี้ โอเคนะครับ น้องๆเข้าใจหกลูกที่ผมตั้งให้แล้ว น้องๆก็ไปปรับตัวเอาเองว่าจะต้องทำยังไงในกรณีที่น้องๆเข้าใจแล้วเวลา ลูกแดงไม่ต้องการกินสองลูกนี้น้องๆต้องกินแดงสองข้างนี้น้องๆก็สามารถแทงสตันที่จุด C เบี่ยงมาตั้งน้ำหนักเพื่อกินแดงสองฝั่งนี้ก็ได้ เพิ่มเติมความรู้รอบตัวไปเรื่อยๆก็รู้อยู่แล้วว่าแทง C วิ่งเป็นฉาก ฉากช็อกวิ่งไปกินแดงสองลูกถ้าแดงอยู่ตำแหน่งนี้เราก็แทง C เหมือนเดิม ตั้งน้ำหนักให้เบาลงเพื่อขาบรรจบที่ตรงนี้ กินแดงสองฝั่งนี้ก็ได้ ลองพลิกแพลงดูเพื่อจะมีประโยชน์ หวังว่าน้องๆจะได้เข้าใจ เหลี่ยมสามส่วนสี่ที่ไปได้ทั้งโต๊ะ โอเคครับ เหลี่ยมสามส่วนสี่ เพื่อกินแดงข้างเหลืองและเขียวก็ได้ ตั้งน้ำหนัก ไม่ต้องผ่านนี่ลองดูนะครับ ต่อยอดไป โอเค ทั้งสองฝั่ง เมื่อครั้งก่อนผมสอนไปไซส์ยึดฝั่งชิ่งไซส์โป้งวิ่ง คราวนี้ผมจะอธิบาย ต่อยอดให้น้องๆช็อตนี้อาจจะ ต้องฝึกหน่อยหนึ่ง น้องๆจะเห็นแดงสามลูกนี้ จุดดำอยู่นี่ สมมุติ เหลี่ยมสามส่วนสี่ถ้าเราตบแดงเม็ดนี้เป็นเส้นตำเส้นเดียวกับดำเราต้องแทง จุด B เพื่อเข้าชิ่ง ไซส์ก้อยเพื่อออกมาทางนี้เพื่อกินดำ โอเคนะครับช็อตที่หนึ่ง ถ้าเกิดเป็นแดงตบแดงลูกนี้เพื่อกินดำลูกนี้ ถ้าเราตบ side ยึด จะใกล้ดำมากเกินไปจะกินยากเราก็ต้องแทง center หรือไม่ก็ต้องติด side โป้งนิดนึงเพื่อให้เบี่ยงออกมาทางนี้ น้องๆจะได้เข้าใจ นี่คือช็อตที่สองที่ต้องฝึก ส่วนช็อตนี้ตบแดงลูกนี้สามส่วนสี่ถ้าน้องๆแทง stun วิ่งเป็นเส้นตรงมาจะห่างดำมากเกินไปน้องๆควรจะแทงติด side ก้อยยึดนิดนึง เพื่อมากินดำลูกนี้ ขาวลูกนี้ตบแดงลูกนี้จะ side ก้อยนิดนึงเพื่อเบี่ยงมาตรงนี้น้องๆก็ต้องฝึกกันว่าชอบแบบไหนฝึก แต่ถ้าเป็นแดงลูกนี้เวลาเราตบไปถ้าเรา side ยึดหรือแทงธรรมดามันจะใกล้ดำมากเกินไปเราอาจจะติด side โป้งนิดนึงเพื่อให้ขาวเข้าชิ่งเบี่ยงมานี้นิดนึง โอเคนะครับส่วนลูกนี้ที่ตรงกับจุดดำ เหลี่ยมสามส่วนสี่เราแทงได้หลายแบบเลย โบโลเด้งชิ่งมานี่ก็ได้ stun หรือว่าบีบีหรือว่าบีเข้าชิ่งมานี่ก็ได้ ลองไปต่อยอดดูสามลูกนี้ ลองซ้อมดูว่าสามารถทำยังไงได้บ้าง น่าจะมีประโยชน์เพราะว่าผมก็ต้องซ้อมบ่อยๆลองซ้อมดู มีจะประโยชน์มาก เข้าใจคำว่า side ยึด side ช่วยจะทำให้เราคุมขาได้ดีขึ้น ตั้งน้ำหนักด้วย โอเคครับ ลูกนี้ผมแทง stun side ก้อยนิดเดียวเพื่อให้ขาวเด้งมาเป็นเส้นตรงเพื่อกินดำ โอเคนะครับ มา โอเค ลูกนี้ มันวิ่งมันอยู่ในแนวเส้นเดียวเกือบถึงดำถ้าเราแทงสตัน ขาวจะวิ่งมาตรงนี้ใกล้ดำมากเกินไปผมอาจจะช่วยไซส์โป้งนิดนึงนิดเดียวเพื่อให้ขาวเบี่ยงหลบมาทางนี้น้องๆก็ลองลองฝึกซ้อมดูว่าเรา ได้มากขนาดไหน ฝึกทักษะดู อย่างลูกตรงเนี่ย ได้เลยทั้งสองแบบเลยสตันไซส์ก้อยมาทางนี้ก็ได้สตันไซส์โป้งมาทางนี้ก็ได้ได้หมด ลองซ้อมดู ได้ทั้งสองฝั่งไซส์ก้อยมานี่ก็ได้ไซส์โป้งมานี่ก็ได้ ถ้าแทง follow ธรรมดามันจะใกล้ดำมากเกินไปสตันช่วยสองฝั่ง โอเคนะครับสตันไซส์ก้อยกินดำฝั่ง โอเค โอเคสตัน ไซส์โป้ง เพื่อเบี่ยงมากินดำ โอเค ได้ทั้งสองฝั่ง